ครับ สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เป็นสัปดาห์ที่สามนะครับในการเรียนเรื่องของ เอ่อ สื่อดิจิทัลนะครับกับการประยุกต์ใช้นะครับหรือรายวิชา BCS หนึ่งสองสี่นะครับการประยุกต์ใช้สื่อดิจิทัล เป็นยังไงบ้างครับสัปดาห์ที่สองเราได้ทำการวิเคราะห์นะครับ ยูทูบเบอร์ที่เป็นต้นแบบหรือเป็นระดับแนวหน้าของประเทศไทยนะครับซึ่งทำให้เรารู้ว่าปัจจัยในการที่ทำให้พวกเขาเนี่ยประสบความสำเร็จเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้าง แล้วเราก็ยังได้รู้จักของพีระมิดนะครับคุณค่าของการสื่อสารนะครับว่าระดับคุณค่าของการสื่อสารเนี่ยมีระดับไหนบ้างนะครับ ครับแต่สำหรับวันนี้นะครับจะเป็นการเรียนในสัปดาห์ที่สามนะครับเป็นเรื่องของเทคนิคการคิดสร้างสรรค์นะครับที่ เราจะนำเอาเครื่องมือการคิดต่างๆนะครับที่เราเรียกกันว่า Design Thinking เป็นเครื่องมือที่เหนี่ยวนำให้เราเกิดการคิดนอกกรอบการคิดสร้างสรรค์เนี่ยมาใช้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับมันจะเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคอนเทนต์นะครับเราจะโฟกัสในเรื่องของเครื่องมือการคิดสร้างสรรค์ที่ใช้ในการพัฒนาคอนเทนต์ในการผลิตสื่อต่างๆนะครับ โดยก่อนอื่นเนี่ยเรามาทำความรู้จักกับสมองก่อนนะครับสมองเนี่ยมีสองซีกนะครับก็จะมีส่วนที่เป็นเหตุผลกับจินตนาการนะครับสมองส่วนที่สร้างสรรค์เนี่ยก็จะอยู่ซีกขวาครับเป็นสมองส่วนที่ใช้ ในเรื่องของจินตนาการเพลงดนตรีหรืองานเขียนต่างๆนะครับแต่ด้านเหตุและผลเนี่ยก็จะอยู่ด้านซ้ายครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า ผู้สร้างสรรค์เนี่ยจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ ในพื้นที่สีเหลืองเนี่ยนะครับ แน่นอนเขาต้องเป็นคนที่ลงมือทำครับ อันที่สองนะครับเขาจะต้องเป็นคนที่เขาเรียกว่าคำนึงถึง โลกนะครับคำนึงถึงสังคมนะครับคือคำนึงถึงคนอื่นด้วยนะครับ และ สามนะครับเรื่องจินตนาการต้องดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามองค์ประกอบก็คือต้องเป็นทั้งนักปฏิบัตินะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่สามารถเชื่อมโยงกับสังคม และเข้าใจความต้องการของกระแสสังคมได้ดีและมีความเป็น original มีจินตนาการที่ดีจึงเป็น creativity นะครับหรือ creator นะครับที่ที่ดีนะครับ อ่าเนื่องจากการเป็นนักคิดเพื่อการสร้างสรรค์ชิ้นงานเนี่ยต้อง คือในพฤติกรรมทางการดำเนินงานเนี่ยต้องมีองค์ประกอบที่ ที่ประกอบกันสามองค์ประกอบที่กล่าวขั้นต้นอย่างสม เขาเรียกอะไรอย่างสมดุลนะครับ อย่าง do เนี่ยก็คือการทำการลุยการเริ่มการก่อนะครับ inquire ก็คือการเชื่อมข้อเท็จจริงค้นหาข้อเท็จจริงหลักการสนับสนุนบูรณาการนะครับโดยหาแฟกต์นะครับที่เป็นกระแสสังคมหรือเป็นข้อมูลทางสังคมณปัจจุบันนะครับส่วน imagine นะครับก็คือความเป็น original ที่ไม่เหมือนใครวาดฝันร่างต้นแบบไร้รูปแบบและมีความเป็นนามธรรมครับ ซึ่งสามองค์ประกอบนี้รวมกันก็จะเกิด คนคนหนึ่งที่เรียกว่าผู้สร้างสรรค์ นะครับโดยประเภทของความคิดครับก็จะมี ผู้สร้างสรรค์นะครับก็จะสมดุลที่สุดนักฝันเนี่ยนะครับ คิดเก่งเชื่อมโยงเก่งแต่ไม่ได้ค่อยปฏิบัติเท่าไหร่นักสุ่มนะครับ ลงมือทำตลอดจินตนาการดีแต่ไม่ค่อยนึกว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันมีประโยชน์กับสังคมยังไงนะครับ นักเลียนแบบนะครับดูกระแสสังคมว่าเขาต้องการอะไรและก็ทำไปโดยที่ไม่คิด หรือไม่มีไอเดียอะไรใหม่ๆนะครับ ส่วนแถวสุดท้ายนะครับแถวแถวล่างเนี่ยสี่แถวเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนด้อยในเรื่องทักษะการคิดนะครับเช่น ดูนะครับทำอย่างเดียวนะครับแต่ไม่สามารถเชื่อมโยงหรือไม่สามารถมีความคิดที่เป็น original ได้นะครับ แล้วก็ที่สองนะครับนักเชื่อมนะครับคือเชื่อมโยงอย่างเดียวไม่ลงมือทำไม่จินตนาการนะครับ อย่างที่สามนะครับในแถวล่างนะครับก็คือเป็นคนเพี้ยนครับจินตนาการอย่างเดียวไม่ลงมือทำและไม่เชื่อมโยงกับกระแสโลก และสุดท้ายเนี่ยนะครับหนักสุดเลย ไม่ทำไม่เชื่อมโยงและไม่จินตนาการเราจะเรียกคนเหล่านี้ว่าเป็นมนุษย์ผู้เสพนะครับเสพอย่างเดียว นะครับจริงๆเนี่ยนะครับเทคนิคนะครับในการทำ ออกแบบ ออกแบบสื่อต่างๆเนี่ยนะครับมันมีหลายเทคนิคด้วยกันนะครับก็เทคนิคแรกนะครับก็จะเป็นเทคนิค Mind Map นะครับเทคนิคที่สองนะครับจะเป็นเทคนิคการสร้างพล็อตจากสื่อรอบตัวนะครับเทคนิคที่สามนะครับเป็นเทคนิคสหบทและเทคนิคที่สี่เนี่ยจะเป็นเทคนิค Scamper เทคนิคที่ห้านะครับคือเทคนิคการคิดแนวข้างนะครับเทคนิคที่หกคือเทคนิคการบิดความจริงและเทคนิคที่เจ็ดคือเทคนิคการ force connection ครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับในเทคนิค ที่เรานำมาเลือกใช้และเป็นที่นิยมเนี่ยในการออกแบบคอนเทนต์เนี่ยนะครับจะมีแค่ สามเทคนิคแรกนะครับก็คือเทคนิค Mind Map เทคนิคสร้างพล็อตเรื่องจากสื่อรอบตัวและเทคนิคสหบทนะครับ ส่วนอีกสี่เทคนิคเท่าเหลือที่เหลือเนี่ยส่วนมากเนี่ย มันจะเป็นเทคนิคที่ถูกนำไปใช้ในงานออกแบบหรือในงานทางสถาปัตยกรรมหรืองานออกแบบผลิตภัณฑ์มากกว่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แม้ว่าเทคนิคการคิดสร้างสรรค์จะมีทั้งหมดเจ็ดเทคนิคก็จริง แต่เนื่องจากเราเรียนเรื่องของอะไรครับเราเรียนเรื่องของการประยุกต์ใช้สื่อดิจิทัลนะครับเราจึงจะเลือกเอาแนวคิดที่จำเป็นและโฟกัสเฉพาะสามเรื่องนี้นะครับก็คือ เป็นเรื่อง การพัฒนาคอนเทนต์ความคิดสร้างสรรค์ในการพัฒนาคอนเทนต์ ในสื่อดิจิทัลเท่านั้นก็คือสามเทคนิคนะครับก็คือ Mind Map การสร้างพล็อตเรื่องจากสื่อรอบตัวและสหบทครับ เราลองมาดูเทคนิคการทำ mind map กันนะครับ เทคนิคการทำ mind map เนี่ยเอาง่ายๆเลยจุดเริ่มต้นเนี่ยเราต้องคิดให้ออกว่าเราจะทำอะไร และสิ่งที่เราจะทำอะไรเนี่ยก็ถือเป็น topic ใหญ่ หรือที่เราเรียกกันว่า central theme ครับ ซึ่ง central theme เนี่ยนะครับ ก็จะแตกขาออกไปเป็น major idea ก็เป็นแนวคิดหลักที่ต่อมาจากแกนกลางนะครับ แล้วก็ค่อยๆเป็นหัวข้อย่อยลงมาเป็น minor idea และเป็น sub idea นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ สมมติว่าเราจะทำองค์ประกอบของภาพยนตร์ให้ออกมาเป็น mind map นะครับ ตรงแกนกลางเราก็จะเขียนว่าองค์ประกอบของการทำภาพยนตร์ครับ จากนั้นก็จะเริ่มแตกขาว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีสถานที่ความสัมพันธ์ของตัวละคร แนวเรื่อง เวลาในเรื่อง การเล่าเรื่องสไตล์ของหนังและตัวละคร อันนี้ก็จะเป็นการจัดหมวดหมู่นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มแตก minor idea ออกไปนะครับ จากนั้นก็จะเริ่มมีการแตก minor idea ออกไป เช่น ถ้าเป็นตัวละครก็จะมีคนสัตว์ผีนะครับ อ่า ก็จะแตกไปเยอะ สถานที่นอกโลกบนโลกพาหนะออฟฟิศนะครับ อ่า เนี่ยครับก็เป็นตัวอย่างของ mind map นะครับ อ่า เรื่องนี้เรื่องอะไรครับ เท่งโหน่งจีวรบินนะครับ ซึ่งก็แปลว่าอะไรครับ เขามาเลือก ตรงไหนเอ่ย พระนะครับ สถานที่เป็นอะไรครับ เครื่องบินครับ อันนี้ครับที่เราเรียกว่าเป็น mind map พอเราพอเราวงเฉพาะ mind map ที่เราคิดว่าเราเลือกแล้วแล้วเราจะนำไปใช้แล้ว ก็เป็นอันว่าเราก็จะได้แก่นกลางที่สำคัญสำคัญเป็นไอเดียแปลกๆนำไปใช้นะครับ อ่ะคราวนี้เราลองมาดูนะครับ เทคนิคการสร้างพล็อตเรื่องจากสื่อรอบตัวนะครับ มันมีการหยิบยกเอาสื่อต่างๆเนี่ยเอาเข้ามาผสมนะครับกับไอเดียแปลกๆ เอาเป็นเครื่องมือหรือเป็นตัวเหนี่ยวนำทำให้เราเกิดไอเดียแปลกๆ เพราะว่าการที่เราตั้งต้นอะไรสักอย่างจากอากาศหรือจากสิ่งที่มันว่างเปล่าเนี่ยมันยากกว่าที่จะมีสารตั้งต้นที่มันมีข้อมูลอะไรบางอย่างอยู่นะครับ อย่างอันแรกเนี่ยนะครับ สูตรหนึ่งการแตกหน่อแตกพล็อตเรื่องเนี่ยนะครับ สังเกตดูว่าเขาจะใช้การตัดเอาพาดหัวข่าวออกมานะครับ เป็นสารตั้งต้นในการพัฒนาสคริปต์นะครับ หรือการพัฒนาเรื่องราวนะครับ โดยเขาจะจับเอา keyword นะครับที่เกิดขึ้นอยู่ในหัวข้อข่าวนี้นะครับ keyword มีอะไรบ้างนะครับ ดูตรงแถวขวานะครับ มีข้าราชการขวัญผวาลิฟต์ผีสิง จอดเองได้ตึกเก่าเก็บศพและก็กระทรวงวัฒนธรรมครับเราก็จะเห็นเลยว่าเราจะได้ไอเดียอะไรไปเชื่อมโยงกันใช่ไหมครับ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับอาอาจจะเป็นเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับลิฟต์ผีสิงนะครับ ที่จอดเองได้นะครับ ในกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ก็จะได้พล็อตเรื่องต่างๆนะครับ แบบทาบกิ่งนะครับถ้าแบบทาบกิ่งเนี่ยเราเหมือนกับว่า เราจะเอาสอง หัวข้อหรือสองชุดข้อมูลเนี่ยเอาไปผสมกันนะครับอย่างหัวข้อข่าวนี้นะครับ ฆ่าสาวปล้นทรัพย์แทงอำมหิตตัวพรุนเจ็ดแผลคาดฝีมือขี้ยาโจรโหดแทงยับเจ็ดแผลฆ่าสาวใหญ่ชิงทรัพย์เผยสาวเคราะห์ร้ายเพิ่งมาจากบ้านที่พังงานะครับ ก็จะเป็น keyword มีอะไรครับ ฆ่าสาวปล้นทรัพย์แทงอำมหิตขี้ยาพังงาเราก็จะได้สถานการณ์และตัวละครเพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้าเราเอาสองหัวข้อข่าวเนี่ยมาทาบกิ่งกันก็เป็นสูตรที่สองเลยครับ มันก็จะมีเรื่องอะไรครับ มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ พูดถึง สาวใหญ่ที่มาตามหาสามีนะครับ พอมาตามหาสามีปุ๊บเนี่ยสามีเนี่ยบังเอิญว่าเป็นวิศวกร ก็มาตามหาอะไรครับมาหาสามีที่ตึก ที่ก่อสร้างอยู่ที่ไซต์งานแต่บังเอิญว่าโดนโจรเนี่ย ฆ่าซะก่อนนะครับ อ่าทีนี้ก็ ถูกเอาศพไปซ่อนไว้ในชั้นชั้นหนึ่งแต่ปรากฏว่าอะไรครับ สามีเนี่ยก็ไม่รู้ว่าภรรยาตัวเองหายไปไหนนะครับก็ตามหาไม่เจอ แต่ทุกครั้งที่สามีเนี่ยไปไซต์งานเนี่ยไปพยายามทำ จัดการก่อสร้างนะครับไปทำงานเนี่ยก็จะจอดอยู่ชั้นชั้นหนึ่งเสมอซึ่งก็เป็นชั้นที่มีศพภรรยาตัวเองซ่อนอยู่เป็นต้นนะครับเนี่ยอย่างเรื่องสองหัวข้อข่าวเนี่ยก็สามารถนำมาทาบกิ่งกันจนได้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ อ่าอย่างสูตรสามเนี่ยเขาใช้คำว่าผสมพล็อตข้ามสายพันธุ์เราอาจจะใช้สื่อประเภท พาดหัวข้อข่าวนะครับมาผสมกับโฆษณาก็ได้นะครับ อย่างอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องต่อผมยาวนะครับแต่หัวข้อข่าวเนี่ยเขาพูดถึงโดบยาไวอากร้าขาดใจคาอกสาว ฝีมืออาจารย์อายุหกสิบสองกินก่อนสามสิบนาทีแค่เริ่มโหมโรงแน่นจุกอกอุทธรอุทาหรณ์สอนใจบรรดาขาชายมะเขือเผาที่ชอบพึ่งยาปลุกพลังรักอดีตอาจารย์เทคนิควัยดึกนะครับ พอเราสองอันนี้มารวมกันแล้วเป็นไงครับ อ่าเราก็จะได้ อะไรที่มันมีความแปลกใหม่มากขึ้นอาจจะเป็นอะไรครับ ผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ก็ไปหลงรัก สาวผมยาวแล้วก็อะไรครับ ทานยาไวอาก้าเพื่อจะให้ทำให้ตัวเองปึงปังนะครับเพื่อที่จะได้ มีความสุขกับสาวผมยาวแต่บังเอิญว่า สาวผมยาวอะไรครับ อาจจะไม่ได้เป็นคนก็ได้นะครับ หรืออาจจะแบบว่า ใส่วิกนะครับแล้วทำให้ คืนนั้นเนี่ย ชาย คนนั้นเนี่ย ต้องเผชิญกับเหตุการณ์อาถรรพ์จนหัวใจวายตายแต่จริงแล้วข่าวก็ออกไปเป็นคาอะไรฮะตายคาอกสาวแต่จริงแล้วอาจจะเจอเหตุการณ์อาถรรพ์อะไรแบบนี้นะครับอ่าโอเคเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของ เอ่อแล้วแต่ไอเดียเราที่จะเอามาผสมกันนะครับ ส่วนสูตรที่สี่นะครับเป็นหนึ่งพ่อพันธุ์แต่หลายแม่พันธุ์ก็คือเลือกจากสื่อหนึ่งชิ้นมาเป็นสื่อหลักนะครับแล้วก็เอาสื่ออื่นเนี่ย หลากหลายพันเลยก็ได้จะเอาเป็นสื่อเดียวกันจะเอาเป็นสื่อโฆษณาหรืออะไรก็ได้นะครับมาผสมกันนะครับ แต่เราจะใช้สื่อหลักแค่สื่อเดียวนะครับเป็นแกน สูตรห้านะครับพล็อตเรื่องจากการ์ตูนการ์ตูนหลายๆเรื่องเนี่ยมันมาจากจินตนาการของเด็กหรือจินตนาการของผู้เขียนที่มีความเป็นเด็กมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรานำมาใช้เป็นสารตั้งต้นในการเขียนบทหรือในการสร้างกิจกรรมสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในวิดีโอคลิปเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่น่าสนใจได้เหมือนกันเพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่อยู่นอกกรอบนะครับ อ่า โอเคมาเทคนิคที่สามนะครับเป็นเทคนิคที่ เราใช้กันพอสมควรเลยครับ ใน งานหรือในแวดวงของการเขียนบทหรือเขียนสคริปต์นะครับหรือการเขียนคอนเทนต์ในสื่อมัลติมีเดียหรือสื่อวิดีโอต่างๆนะครับคือเทคนิคการสร้างเรื่องด้วยสหบทนะครับ การสร้างเรื่องด้วยสหบทคืออะไรนะครับจะเล่าให้ฟังก็คือว่า เทคนิคสหบทเนี่ยมันเป็นการที่เราทำให้ตัวบท หรือตัวละคร ที่ปรากฏอยู่ในวรรณกรรมวรรณกรรมหนึ่งเนี่ย นะครับ ไปปรากฏอยู่ในอีกวรรณกรรมหนึ่งซึ่งอีกวรรณกรรมหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นวรรณกรรมที่เราสร้างขึ้น หรือเป็นวรรณกรรมที่เราทำไมครับ ดัดแปลงหรือแก้ไข นะครับ ขึ้นมาหรือเราเอาไป หยิบจับหรือแอบอ้างในวรรณกรรมบางอย่างว่าตัวละครตัวนี้มันมาจากเรื่องนี้อะไรก็ได้นะครับเนี่ยซึ่งมันจะทำให้เกิดงานเขียนหรืองาน สร้างสรรค์ใหม่เกิดคอนเทนต์ใหม่นะครับ เช่นนะครับ อย่างละครไทยเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องสี่หัวใจแห่งขุนเขาเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันก็คือละครสี่เรื่องแต่เขาใช้วิธีการเชื่อมกันก็คือใช้สายสัมพันธ์เนี่ยของตัวละครที่เป็นพี่น้องนะครับแล้วก็จับตัวละครตัวนั้นไปโผล่ในเรื่องนี้จับตัวละครตัวนี้ไปโผล่ในเรื่องนั้นบ้างเพื่อทำให้เกิดสีสันและเกิดการเชื่อมโยงและอยากติดตาม ละครใน เรื่องอื่นๆอีกสามเรื่องที่เหลือนะครับ อ่านี่ก็เช่นกันนะครับความสัมพันธ์แบบเดียวกันเลยพี่น้องห้าพี่น้องสุภาพบุรุษจุฑาเทพนะครับใช้ความสัมพันธ์เช่นกัน อ่าอันนี้เป็นเพื่อนนะครับเพื่อนเพื่อนร่วมงานนะครับที่เราเรียกว่าสามทหารเสือสาวนะครับมันก็คือชื่อเรื่อง สามทหารเสือสาวโดยมีละครสามเรื่องนะครับก็คือมายาตะวันนะครับก็คือดาราคนหนึ่งนะครับก็คือยาย่าหญิงนะครับ มนจันทรานะครับก็จะเป็นใครครับก็จะเป็น มากกี้นะครับก็ไปคู่กับชาคริตก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็ฟ้ากระจ่างดาวแต่ทั้งสามคนเป็นเพื่อนรักกันนะครับและในตอนท้ายของเรื่องเนี่ยพระเอกสามคนก็ร่วมไม้ร่วมมือกัน ปฏิบัติภารกิจบางอย่างนะครับก็คือจับโจรผู้ร้ายเนี่ยจนสำเร็จเป็นต้นนะครับ อ่ารุ่นพี่รุ่นน้องนะครับกลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้นะครับก็ ก็มีเหมือนกันนะครับ แต่การเชื่อมโยงอันนี้น่าสนใจก็คือ รุ่นพี่ที่ อ่าเป็นรุ่นที่แบบ แก่กว่าหลายๆสิบปีเนี่ยทิ้งบันทึกทิ้งหลักฐานร่องรอยอะไรไว้ในห้องเก็บของ แล้วรุ่นน้องเนี่ยที่มาตั้งชื่อแก๊งเพราะว่าเคยได้ยินว่าแก๊งนี้เนี่ย แก๊งหินกลิ้งเนี่ยเป็นชื่อที่มีชื่อเสียงนะครับก็มาตั้ง แล้วก็ไปเจอหลักฐานของรุ่นพี่ว่าทำอะไรไว้บ้างนะครับ แล้วก็เข้าไปพัวพันกับยาเสพติด นะครับก็คือ แก๊งยาเสพติด ทีนี้ก็มีตำรวจคนหนึ่งนะครับซึ่งตำรวจคนนั้นเนี่ย ก็มาไหว้วานให้สี่ห้าหกคนนะครับที่เป็นรุ่นน้อง เขาเรียกอะไรแก๊งหินกลิ้งรุ่นเล็กเนี่ย ไปสืบนะครับทำตัวเป็นเหมือนเป็นคนไป ซื้อยานะครับ ซึ่งผลสุดท้ายเนี่ยมาเฉลยแล้วเนี่ยพอทุกอย่างภารกิจสำเร็จเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่ารุ่นพี่ที่นำแสดงโดยแท่งและศักดิ์สิทธิ์แท่งทองแล้วก็มอสปฏิภาณเนี่ยเป็นตำรวจครับ เป็นตำรวจที่เป็นรุ่นพี่ ที่อยู่ในแก๊งหินกลิ้งนั่นเองนะครับก็มาเฉลยตอนหลังก็ทำให้เรื่องมันมีสีสันน่าสนใจขึ้นครับ อันนี้ชัดเจนครับเรื่อง Avenger นะครับ Avenger เนี่ยมันเกิดขึ้น ในครั้งแรกเนี่ยเป็นการ์ตูนนะครับของ ฝั่งตะวันตกนะครับก็คือค่าย Marvel นะครับ ทีนี้พอมาทำเป็นหนังเนี่ยนะครับก็อาศัยความโดดเด่นนะครับของตัวละครแต่ละตัวแม้ว่าจะเข้ากันไม่ได้แต่แต่ละตัวเนี่ยมีความโดดเด่นก็เอามาผสมกันจนได้เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับเพราะว่ามันจะมีบางภารกิจที่ ฮีโร่บางคนเนี่ยไม่สามารถจัดการได้ด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ย การ ผสมผสานความโดดเด่นของฮีโร่แต่ละตัวทำให้เรื่องน่าสนใจและยังสอนเรื่องของการทำงานเป็นทีมและความสามัคคีให้กับเด็กๆด้วยนะครับ อ่าวรรณกรรมจีนก็เหมือนกันนะครับเรื่องดาบจอมภพนะครับ เป็นการ โคจรมาพบกันของวรรณกรรมสามเรื่องนะครับก็จะมีเรื่องจอมดาบหิมะแดง เหยี่ยวเดือนเก้าฤทธิ์มีดสั้นนะครับที่มีพระเอกแต่ละคนแต่ดาบจอมภพเนี่ย เหมือนกับว่าก่อนที่เขาจะแยกไปสามเรื่องเขาจะมีมีวรรณกรรมรวมก่อนว่า ที่มาที่ไปของสามคมสามคนเนี่ยนะครับมาเจอกันยังไงแล้วเขา รู้จักกันยังไงมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับ ดาบมังกรหยกก็อาจจะเป็นเหตุการณ์ประเภทเหตุการณ์บรรจบนะครับเหตุการณ์บรรจบบรรจบยังไงก็คือ เหตุการณ์บรรจบก็คือ อย่างมังกรหยกเนี่ยตัวละครนะครับภาคที่ ผมยกตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นพระเอกเนี่ยชื่ออี้กล้วยนะครับนางเอกชื่อเซียวเหลียงนึ่งเนี่ย เขาได้สร้าง ดาบขึ้นมาเล่มหนึ่งนะครับเป็นดาบของจอมยุทธอินทรีที่เป็นดาบขนาดใหญ่ ครับจากนั้นเนี่ยก็ พอจบภาคเนี่ยดาบตัวนั้นก็ปักอยู่ในหินหินก้อนหนึ่งแต่ปรากฏเนี่ยมันกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งมันชื่อ เป็นภาคต่อของมังกรหยกเป็นดาบมังกรหยกก็เป็นรุ่นเหลนรุ่นหลานแล้วนะครับ ก็คือว่า เรื่องมันมีอยู่ว่าก็คือ เอาดาบเนี่ย ของจอมยุทธอินทรีในเรื่องมังกรหยกเนี่ย ไปแยกออกเป็นสองเล่ม ชื่อกระบี่อิงฟ้ากับดาบฆ่ามังกร แล้วก็กลายเป็นเรื่องราวที่ทุกคนเนี่ย แย่งชิง เพราะอยากจะยึดครองยุทธภพ เพราะว่าถือเป็นดาบที่มีอานุภาพ ร้ายแรงนะครับ และใครที่ได้ครอบครองทั้งสองเล่มเนี่ยก็จะมีวรยุทธ์หรือมีความเก่งกาจเทียบเท่ากับจอมยุทธอินทรีนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเหตุการณ์บรรจบ แต่ว่าถามว่าพระเอกของสองเรื่องมีความเกี่ยวพันกันใน ในแบบไหนไหมก็ไม่ได้สัมพันธ์กันนะครับ แต่เป็นเรื่องราวที่บรรจบกันนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ จากวรรณกรรมจีนนะครับ ก็มาใน พูดถึงวรรณกรรมฝรั่งนะครับ เรื่องโตเกียวดริฟต์นะครับ อันนี้ชัดๆเลย ผมว่าหลายๆคนที่ก็น่าจะได้ดูก็คือสรุปแล้วเนี่ย ใน โตเกียวดริฟต์นะครับ หรือ Fast and Furious ภาคสามเนี่ยนะครับ ฮานเนี่ยตายตายเพราะว่าในภาคที่หกเนี่ย มี ใครสักคนหนึ่งเนี่ยขับรถมาชนนะครับ แล้วพอภาคเจ็ดเนี่ยไอคนที่ขับรถคนนั้นเนี่ยก็ยังตามฆ่า แก๊งของดอมในเรื่อง Fast and Furious ที่เหลือนะครับ ทีนี้ ผมว่าคงไม่ต้องอธิบายเยอะ เพราะว่าทุกคนคงคงได้ดูอยู่แล้ว มันก็เลยเชื่อมต่อกันนะครับ อย่างซีรีส์ซิทคอมนะครับ เอาเรื่องของบางรักซอยเก้ากับบ้านนี้มีรักเนี่ยมาผสมกัน นะครับ ครับออกอันนี้ก็เป็นสามเทคนิคนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ ส่วนอีกสี่เทคนิคนะครับ เรา คงจะ แค่รู้ไว้ว่ามันมีเทคนิคเหล่านี้ แต่ว่ามันเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบผลิตภัณฑ์ หรือออกแบบ ทางสถาปัตยกรรมมากกว่า เพราะนั้นเนี่ยผมจะขออนุญาตพูดถึงแค่สามเทคนิคนี้นะครับ ก็ ขอจบ เทคนิคต่างๆเนี่ยเท่านี้นะครับ ก็ขอให้นักศึกษาเนี่ยนะครับลองเอาเทคนิคนี้นะครับไปใช้ในการพัฒนาคอนเทนต์นะครับของตัวเองดูนะครับ ขอบคุณครับ